野獣、そこにいろ。これを待ってたぜ。このゾクゾクする感覚をよ。
Level5 Channel สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวอีกตัวละครหนึ่งก็ไม่ใช่ตัวละครที่อยู่หลังตู้หรือหน้าตู้แต่อย่างไรนะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะรีวิวตัวละครตู้ปัจจุบันแต่มันดูละ ไม่มีตัวละครตัวไหนน่ารีวิวสักเท่าไหร่งั้นเราก็จะเลือกเป็นตัวอื่นมารีวิวบ้างดีกว่า งั้นก่อนจะรีวิวผมขอพูดประโยคสักประโยคหนึ่งละกันที่ไม่ได้พูดมานานแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Level5 Channel กันด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของผมด้วยนะ หากใครเข้ามาดูและยังไม่ได้ติดตามนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ตัวละครตัวนี้ก็จะชื่อว่าซาราคิ เคนปาจินะครับ เป็นตัวละครสีแดง เป็นเวอร์ชั่นของ The Belief Version นะครับ ซึ่งตัวละครเวอร์ชันเนี่ยเพิ่งจะออกมาในเกมทั้งหมด 3 ตัวเท่านั้นเองนะครับ จะเป็นตัวละครตัวไหนมั่ง เพื่อนๆก็ค่อยลองไปดูกันนะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของตัวละครตัวนี้กันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซาราคิ เคนปาจินะครับ เป็นตัวละครประเภทยมทูตแล้วก็หัวหน้าหน่วย มีธาตุเป็นสีแดงนะครับ stat พื้นฐานที่เลเวล 206 ดาวนะครับ จะมีเลือดอยู่ที่ 1076 โจมตี 773 พลังป้องกัน 368 critical 342 และพลังวิญญาณ 628 นะครับ มี killer เป็นผู้สังหารหัวหน้าหน่วย แล้วก็มีคุณลักษณะของ soul หรือลิงก์ตัวละครเป็นลดความเสียหายที่ได้รับลง 16% ถัดมาเราไปดูตรง ability ของเขาบ้างนะครับ ability ของเขาเนี่ยก็จะมี skill แรงขึ้น 30% ถ้าไม่ตายแรงขึ้น 20% skill ไม่ใช่ skill เนาะ เป็นการโจมตีปกติระยะกว้างขึ้น 20%การโจมตีปกติเพิ่มจำนวนฮิตโจมตีด้วย สถานะผิดปกติบวก 5 วินาที 9 พริบตาบวก 1 แล้วก็มี super armor ด้วยนะครับ โดยมองโดยรวมแล้วค่าสถานะพื้นฐานรวมทั้ง ability ของซาราคิ เกมปาจิเนี่ยเขาจะเน้นไปทางการโจมตีปกติเป็นหลัก เพราะว่ามีพลังโจมตีพื้นฐานที่สูงมากถึง 773 นะครับ มีพลังป้องกัน 368 เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับเกือบสูงแล้ว จะถือว่าสูงเลยก็ได้ นอกจากนี้นะครับ Killer เขาจะอยู่ในหมวดของผู้สังหารหัวหน้าหน่วยแน่นอนว่าต้องเอามาใช้ในเรื่องการลง PVP แน่นอน อาจจะใช้ลงหอคอยด้วยก็ได้ แล้วก็ลง quest guild ได้ในบางสัปดาห์นะครับ ตัวละครตัวนี้ส่วนลิงก์ตัวละครที่เป็นลดความเสียหายที่ได้รับลง 16% เนี่ย ส่วนมากเป็นตัวละครที่เก่ง PVP อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์สวมใส่แล้วก็ลิงก์ตัวละครที่ผมใช้กันบ้างดีกว่าว่าผมจะใช้ยังไงบ้างนะครับ เป็นใช้เป็นอะไรบ้างเนาะ มาเริ่มกันที่ไอเทมสวมใส่ก่อน ไอเทมสวมใส่เนี่ย ผมจะเน้นในการเพิ่มพลังป้องกันเยอะๆหน่อย เพราะว่าจะเน้น PVP นะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวละครตัวนี้อึดพอสมควร แล้วก็ยืนใน PVP ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าตัวเขานั้นมีการเพิ่มสถานะผิดปกติ 5 วินาที แล้วก็สถานะผิดปกติของเขาเนี่ยเป็นการทำให้ศัตรูอ่อนแอลงที่จะทำให้พลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันของศัตรูนั้นลดเหลือต่ำสุดเท่าที่จะต่ำได้นะครับ ชิ้นแรกผมเลยเลือกเป็นแจปปี้กระต่ายสีขาวที่เพิ่มสถานะทุกอย่าง 30% แต่ลดพลังวิญญาณให้เหลือ0มีออฟรองเป็นพลังป้องกัน 30% ชิ้นที่2นะครับเป็นกีตาร์ที่จะเพิ่มพลังชีวิต 20% พลังป้องกัน 15% แล้วก็ออฟรองเป็นพลังป้องกัน 30% นะครับ ส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ย ผมไม่มีไอเทมอื่นที่พอจะเพิ่มพลังป้องกันได้มากพอ เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกเป็นดาบไม้ที่จะทำให้การโจมตีปกติแรงขึ้น 20% แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 30% นะครับ หากใครมีแชปปี้สีทองที่ออฟดีๆที่จะเพิ่มพลังโจมตี 30 หรือจะเป็นพลังป้องกัน 30 ก็ได้ก็ลองใส่กันดูได้นะครับ หรือเป็นเสื้อของสังกัดยมทูตที่จะบวกเลือด แล้วก็มีออฟรองเป็นพลังป้องกัน ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่เล่นเป็นสายพลังป้องกัน เราจะไปเล่นสายโจมตีก็ได้เช่นกันนะครับ เพียงแค่เราเปลี่ยน option รองให้เป็นไอเทมที่เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแจปปี้สีขาวนะครับแจปปี้สีทองเองก็ตาม แล้วก็เปลี่ยนกีตาร์เนี่ยเป็นไอเทมชิ้นอื่นที่จะเพิ่มพลังโจมตีปกติให้แรงขึ้น จะใช้เป็นแท่งปารุตก็ได้นะครับ ที่เพิ่มพลังโจมตี 20% หรือจะเป็นแจปปี้สีทองอีกอันนึง หากใครใช้เป็นเหยื่อล่อฮอลโลก็คิดให้ดีนิดนึงนะครับ เนื่องจากเขาจะลดพลังชีวิตลง 30% เพราะฉะนั้นไอเทมชิ้นนี้อาจจะไม่เหมาะในการ PVP สักเท่าไหร่ แต่หากเอาไปลงด่านเนื้อเรื่องหรือว่าฟาร์มต่างๆ ก็ยังพอสามารถใช้ได้อยู่นะครับ ต่อมาที่ลิงก์ตัวละคร ตัวละครของผมยังไม่ได้อัพเลเวลลิงก์สล็อตเลย เพราะฉะนั้นจะเลือกใส่เป็นสีอะไรก็ได้ ซึ่งลิงก์แรกผมจะใช้เป็นลุงซันเงสึที่ได้จากหอคอยนะครับ 50 ชั้น ความเสียหายการโจมตีปกติจะเพิ่มขึ้นอีก 20% แล้วก็จะมีลิงก์ลดความเสียหายที่ได้รับลง 12% ตัวที่ 2 ก็จะเป็นโคกะสีเขียวนะครับ ลดความเสียหายที่ได้รับลง 20% ส่วนลิงก์สุดท้ายก็จะเป็นเรนจิสีส้มที่เป็นดาวม่วงแล้ว จะมีความเสียหายโจมตีปกติ 25% แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับลง 12% นะครับ ถ้าเป็นไปได้หากใครมีลิงก์ที่ลดความเสียหาย 20% หมดทุกช่องได้จะดีมาก เพราะว่าเราเล่นมาเป็นสายถึกนะครับ แต่ตอนนี้ลิงก์ของผม มันเป็นทางเลือกอยู่หน่อยๆ เพราะว่าต้องใช้ตัวละครตัวอื่น PVP ด้วย แล้วก็ลิงก์มันมีจำนวนจำกัดนิดนึง ก็เลยต้องเลือกใส่เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราจะดึงลิงก์ตัวอื่นมาใช้ได้หรือเปล่า อย่างเช่นโยรุอิจิลดความเสียหาย 12% ผมใส่ให้แชทอยู่ ดึงไม่ได้นะครับ ตัวงินเรเองก็ใส่ให้จูแกรมอยู่ ดึงออกมาไม่ได้เหมือนกัน ตัวชินจิเองก็ลิงก์ให้แชทอยู่ เอาไม่ได้เหมือนกันนะครับ ตัวอื่น 20 เปอร์ อาจจะเป็นโอริฮิเมะได้ไหม โอริฮิเมะก็ได้เหมือนกันนะครับ เอามาลองใส่แทน ซันเงสึก็ได้ เขาจะได้ถึกขึ้นมาอีกหน่อยนึง ส่วนลิงก์อื่นๆเองก็เคมปันจิผมก็ยังใส่เป็นแชทอยู่ เพราะฉะนั้นดึงมาไม่ได้ ลิงก์ที่พอจะ ใช้ได้ก็ประมาณนี้ หรือเราอาจจะใช้เป็นซาโดะก็ได้นะครับ ลด 12% เท่ากัน แล้วก็มีตายเกิด 85% เราอาจจะไม่ได้เน้นการโจมตีแรงมาก เพราะเราจะทำให้ตัวนี้เป็นตัวละครที่ปั่นป่วนใน PVP เพื่อ ยืนแจกสถานะอ่อนแอให้ศัตรูเรื่อยๆ แล้วก็ยืนให้ทนที่สุดเท่าที่จะทนได้นะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าใครหากจะเล่นเป็นสายโจมตีแรงเลยก็ ลองใส่เป็นการโจมตีปกติแรงขึ้น 20% ก็ได้ หรือจะใส่เป็นตัวละครที่มี2 option ไม่ว่าจะเป็นลดความเสียหายด้วย แล้วก็โจมตีปกติด้วยก็ได้นะครับ แล้วแต่ผู้เล่นเลยว่าผู้เล่นจะเล่นเป็นสายไหนเนาะ ลองดูกันได้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะแวะไปดูรูปแบบ skill ของซาราคิเคมปจิกันนิดนึงนะครับ ว่ารูปแบบ skill เขาเป็นยังไงบ้าง เริ่มกันที่การโจมตีปกติของซาราคิก่อนนะครับ การโจมตีปกติจะเป็นการฟันไปด้านหน้า 4 ครั้งนะครับ ซึ่ง3 ครั้งแรกจะฟันศัตรูด้านหน้าเป็นวงกว้าง แล้วก็ครั้งที่ 4 เนี่ยจะสร้างความเสียหาย รอบๆ AOE จะเรียกว่า AOE ก็คือความเสียหายแบบ Area of Effect คือเป็นวงกว้างนั่นเอง ซึ่งจะกว้างกว่าการโจมตีครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 แล้วก็ครั้งที่ 3 นะครับ ส่วนความเสียหายเนี่ย mechanic ความเสียหายจะอยู่ที่ 100% 3 ครั้งแรก แล้วก็ครั้งที่ 4 เนี่ยจะแรงถึง 120% โอกาส 2% ที่จะทำให้ติดสถานะอ่อนแอนาน 7 วินาที แล้วก็มีจำนวนฮิตสูงสุดที่จะทำได้ 1 combo 8 ฮิต ยิ่งจำนวนฮิตมากเท่าไหร่จะทำให้ตัวละครแจกสถานะได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็น skill ที่ 1 จะเป็นการสร้างความเสียหายไปด้านหน้าเป็นวงกว้างเหมือนกัน จะเป็นการฟันไปแบบนี้เลยนะครับ โดยความเสียหายก็จะอยู่ที่ 120% เป็นความเสียหายระยะใกล้ cooldown 8 วินาที มีโอกาส 2% ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะอ่อนแอนาน 7 วินาที จำนวนฮิตสูงสุด 3 ฮิตนะครับ
邪魔だ。
ต่อมาก็จะเป็น skill ที่ 2 จะเป็น skill ทีเด็ดของซาราคิเลยก็ว่าได้นะครับ จะเป็นการสร้างความเสียหายรอบๆตัวเป็น vortex ติดตัวรอบตัวเลย แล้วก็เป็นความเสียหายระยะใกล้ด้วย cooldown 24 วินาที มีโอกาส 2% ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะอ่อนแอ ซึ่งใน step ที่ 1 เนี่ย จะเป็นการชาร์จ skill แต่จะไม่สร้างความเสียหายนะครับ ถัดจากนั้นก็จะเป็นการระเบิดพลังวิญญาณรอบๆตัว แล้วก็สร้างความเสียหายสูงสุดถึง 25 ฮิต อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ ยิ่งจำนวนฮิตมากเท่าไหร่ก็มีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะอ่อนแอมากเท่านั้น ซึ่ง skill 2 เนี่ย มันอยู่ระยะเวลานานแล้วก็ฮิตสูงถึง 25 ฮิตก็มีโอกาสทำให้ศัตรูติดอ่อนแอมากกันเลยทีเดียว ต่อมา skill ที่ 3 นะครับ เป็นการสร้างความเสียหายทั่วทั้งหน้าจอเหมือนกับตัวละครหลายๆตัวทั่วไปนะครับ ซึ่งมีความกว้างถึงบริเวณขอบจอที่เรามองเห็นอยู่ตอนนี้ ความเสียหาย 120% เป็นความเสียหายระยะใกล้ cooldown 24 วินาที มีโอกาส 2% เช่นกันที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะอ่อนแอนาน 7 วินาที จำนวนฮิตสูงสุดทั้งหมด 4 ฮิตนะครับ สุดท้ายแล้วก็จะเป็น skill ท่าไม้ตายของซาราคินะครับ เป็นความเสียหาย เลยหน้าจอไปอีก ความกว้างมากกว่า skill 3 ถึง 2 เท่า ความเสียหายจะอยู่ที่ 150% ความเสียหายเป็นระยะใกล้ด้วย แล้วก็มีโอกาส 100% ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะอ่อนแอ 10 วินาที จำนวนฮิตสูงสุด 4 ฮิตนะครับ
野獣、そこにいろ。これを待ってたぜ。このゾクゾクする感覚をよ。
ก็เป็นอีกหนึ่ง skill เช่นกันที่ จะทำให้สถานการณ์ใน PVP นั้นพลิกผันได้เนื่องจากติดสถานะอ่อนแอนานถึง 10 วินาทีเนี่ย มันไม่ใช่สถานะที่มันมีระยะเวลาน้อยแต่มันนานมากๆนะครับทำให้ศัตรูตีเราเข้าทีละหนึ่ง แล้วก็ทำให้ damage ที่ศัตรูได้รับเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก เดี๋ยวเราไปทดสอบตัวละครตัวนี้โดยการลง PVP กันสัก 5 รอบดีกว่านะครับว่าตัวละครตัวนี้จะแสดงประสิทธิภาพในการ PVP ได้ดีมากน้อยสักแค่ไหนนะครับ โดยจะใช้ตัวซาราคิเนี่ยเป็นตัวยืน leader ตรงกลางนะครับ เพื่อให้เขา หากเขามีโอกาสเก็บท่าไม้ตายได้ก็จะแจกสถานะผิดปกติได้นานกันเลยทีเดียว แต่ถ้าหากเก็บไม่ได้ก็อาจจะซวยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โดยการ PVP เนี่ย จะทำการเลือกศัตรูที่มีแต้มเท่าๆกัน แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่ได้ชนะนะครับ เพราะว่าพลังผมก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น เราก็ดูประสิทธิภาพของตัวละครแล้วกันว่ามันจะพอใช้ได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตัวกลางของเขาเป็นยูแกรมอาจจะแย่หน่อย แล้วก็พลังเยอะมากถึง 30,000 เลย โดนตีแรงอยู่พอตัว การมายืนงัดกับยูแกรมเนี่ยไม่ดีสักเท่าไหร่เลย เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมันอมตะ10 วิ แล้วส่วนใหญ่คนเขาใส่ skill ตีแรงมา ตอนนี้เราได้ท่าไม้ตายมานะครับ ก็แสดงประสิทธิภาพโดยการแจกสถานะไปรัวๆ ถึงแม้ตัวเขาจะตายก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะทำให้เพื่อน มีโอกาสชนะอยู่ ก็ยังพอใช้ได้อยู่พอตัวเลยนะครับ
肩慣らしになった。
ถ้าเป็นไปได้ก็ลองพยายามหลีกเลี่ยง ไอคอนที่มียูแกรมอยู่ด้านหน้านะครับ เพราะอาจจะเอาตัวซาราคิไปชนเนี่ยไม่ดีสักเท่าไหร่นัก เดี๋ยวเรามาลองดูตัวที่2กันเลยดีกว่า เจอแชทเหนื่อยหน่อยเหมือนกัน จะพอทำอะไรได้บ้างหรือเปล่า แชทเองก็ตีแรงอยู่เหมือนกันนะครับ เนื่องจากเขามี killer ที่เป็นสังหารหัวหน้าหน่วย โดนชก ไม่น่าจะรอดสักเท่าไหร่นะครับ นี่ขนาดใส่พลังป้องกันมาเยอะพอตัวแล้ว แต่ก็ยังไม่ดีสักเท่าไหร่เลย รูปการไม่ค่อยดีแล้ว แต่ยังดีที่เราได้ ulti นะครับ ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยโดนตีแรงหน่อย ก็ยังพอชนะอยู่
いい肩慣らしになったぜ。
ดูเหมือนซาราคิเองจะไม่ได้แสดงประสิทธิภาพในการใช้งานได้ดีมากน้อยขนาดนั้นเลยนะ ตัว 2002 เนี่ยอาจจะชนะยากแล้วก็ไม่ควรเอาซาราคิไปชนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นลอง reset ดูก่อน ลองดูพลังใกล้เคียงกันนิดนึง ถ้าเป็นไปได้นะครับ ลองใช้ยูแกรมเป็นตัวยืนกลางก็ได้ แต่ตัวยืนข้างมันก็ ดีอยู่ เพียงแต่ว่าตัวเราที่อยู่ตรงกลางน่ะอาจจะแพ้ได้ง่ายๆ ตอนนี้เขาก็ตายแล้ว โดนยูแกรมสะท้อนรัวๆ ulti ได้ฝั่งใครได้ฝั่งเขา สวยละ สวยละ ยูแกรมฝั่งเขาสับของเราตายเองนะครับ ulti เรารอบนี้ได้เรา เหมือนจะไม่ค่อยได้แสดงบทบาทอย่างแท้จริงเลยซาราคิ อาจจะต้องไปปั้นให้ดีกว่านี้อีกหน่อยเนาะ
肩慣らしになった。
คราวนี้เราก็เหลืออีก2ครั้งนะครับ เดี๋ยวก็มาลองสู้กับตัวนี้ดูอีกทีหนึ่ง เจอยูแกรมอีกแล้ว สู้ยากนะครับ การเจอยูแกรมเนี่ยสู้ยาก แป๊บเดียวตายเลย รอบนี้ไม่เกิดด้วย 85%
私の
ulti ได้ใคร ulti ได้ฝั่งเขา คราวนี้ก็ซวยไป แพ้ไปด่านหนึ่งนะครับ ต่อไปก็รอบสุดท้ายแล้ว เป็นการเจอจูแกรมอีกแล้ว เดี๋ยวเราอาจจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งนิดหน่อยดูไหม หรือไม่ต้องไม่ต้องแหละ ไปทดสอบให้สุดเลย ครั้งสุดท้ายแล้ว จะยืนรับไหวไหม ถามจริง เจอจูแกรมรัวๆมหาเทพ PVP ระดับ S S S บวก S S บวกบวกบวกเนี่ยมันเหนื่อยเนาะ ดูซาราคิเองก็แบบ
私のセリフとは。
รับไม่ได้ ไม่ไหว คราวนี้ก็โดนอันติไปด้วยแย่เลยนะครับ อันนี้คือแย่จริงๆเนาะ
私の。
โดนอันติ2ครั้งซ้อนเลย ก็ถือว่าแพ้ไป2รอบนะครับ หลังจากที่ PVP ไปเรียบร้อยแล้ว ทั้ง 5 รอบเราก็ได้ผลแพ้ชนะมา 3 ใน 2 นะครับ ซึ่งในทั้ง 5 รอบเลยเนี่ย ตัวซาราคิเองไม่ได้แสดงประสิทธิภาพได้มากสุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เนื่องจากตอนนี้เมตาของยูแกรมกับแชทเนี่ยมันมาแรงจริงๆ ซึ่งตัวเนี้ยมันไม่ชอบเอาซะเลยทั้ง2ตัวละครนี้ไม่ว่าจะเป็นยูแกรมที่มีอมตะ 10 วิ แล้วก็แชทที่มี killer เป็นสังหารหัวหน้าหน่วยก็เช่นกันนะครับทำให้ซาราคีนั้นเล่นลำบากนิดนึง แต่ถ้าหากเราทำลิงก์ตัวละครให้เป็นเลเวล 10 ทั้ง 3 ช่องแล้วก็เปิดเวลแดงแล้วเนี่ย ตัวละครมันจะพอถึกขึ้นมาบ้างหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมเองก็ยังไม่ได้ลองใช้ แต่มีน้องคนหนึ่งที่รู้จักเขาลองทำซาราคิเนี่ยให้มีพลังป้องกันสูงถึงประมาณ 1,500 บวกๆ ก็ใช้งานได้ดีอยู่ในระดับที่ดีเลยทีเดียว ตรงนี้เองก็หากเพื่อนๆมีไอเทมที่ดีพอ แล้วก็มีลิงก์ตัวละครที่อัพเต็มเลเวล 10 แล้ว แล้วก็ลองเบิกเนตรเป็นพลังป้องกัน แล้วก็ลองเอามาใช้กันดูอีกทีนึงก็อาจจะ ทำได้ดีมากกว่านี้นะครับ เรื่องการ PVP แล้วก็ยืนแจกสถานะของซาราคิ สุดท้ายและใครที่มีซาราคิอยู่ในคลังอยู่ แล้วก็ยังไม่มีตัวละคร PVP ดีๆนะครับ ก็ลอง จับกันมาปั้นดู ก็พอฟาร์มได้อยู่บ้าง แล้วก็ PVP เนี่ย ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ ถ้าตัวละครไม่ได้อัพได้ดีพอนะครับ ตรงนี้เองก็ ลองตัดสินใจกันดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมเองก็จะลองปั้นดูให้สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ลองเอาตัวซาราคิเนี่ย มาใช้อีกทีหนึ่งว่ามันจะไปได้ดีสักเท่าไหร่เชียว เดี๋ยวก็มารอดูอีกทีกันทีหลังนะครับ ยังไง Level5 ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นรีวิวตัวละครตัวไหนก็รอติดตามชมต่อไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายทุกคน